ประตูเงินเปิด 4 วันเกิด การเงินฉุดไม่อยู่ จะมีโชคใหญ่หลายล้าน หมดเรื่องแย่ๆ เงินทองไหลมาเทมา 1. คนเกิดวันจันทร์ คุณมากับดวงอุปถัมภ์ทำอะไรมักมีคนคอยช่วยเหลืออยู่เสมอ ชีวิตเกือบจะย่ำแย่จนถึงขีดสุดหลายรอบ แต่ก็มีคนช่วยในที่สุด ดวงคุณจากนี้มีเกณฑ์ได้ต่อยอดหลายๆอย่าง ทำอะไรต้องค่อยๆพิจารณา รักษาผลประโยชน์ของตัวเองไว้ให้ได้ อย่าพยายามถนอมน้ำใจคนอื่นมากจนเกินไป จนทำให้ตนเองเดือดร้อน กลางเดือนนี้ถึงต้นเดือนหน้า มีเกณฑ์จะได้พบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ อาจมีโชคลาภครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายปีมาเยือน เตรียมคลังสมบัติไว้ได้เลย ในช่วงปลายปีมีโอกาสได้รถหรือบ้านที่หมายปองไว้ แนะนำควรเลือกซื้อที่ถูกโฉลกกับตัวคุณ จะช่วยเสริมดวงโชคลาภให้กับคุณ 2. คนเกิดวันเสาร์ ดวงชะตาเกิดมาพร้อมกับความมั่นอกมั่นใจ ทำอะไร ทำงานสิ่งใด คุณจะไม่ค่อยสอบถามคนอื่นมากนัก ด้วยความที่คุณเป็นคนมั่นใจ จนทำให้คนรอบข้างของคุณรู้สึกหวาดระแวง และเป็นกังวลกับคำตอบที่จะได้กับคุณ ดวงชะตาของคุณจากนี้จะทำการใด จะต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ ช่วงนี้เอกสารสัญญา พยายามอย่าทำอะไรที่มันผิดเพี้ยนไปจากเดิม นอกนั้นดวงชะตาของคนที่เกิดวันนี้ดีมากๆ เน้นย้ำในเรื่องสร้างบุญสร้างกุศล แล้วจะได้รับทรัพย์รับโชค เป็นร้อยเท่าพันเท่า ด้านโชคลาภนั้น ดวงคุณมีเกณฑ์รับทรัพย์ใหญ่จากสลาก หลักแสน แบบไม่คาดฝัน ในช่วงกลางเดือนนี้หรือต้นเดือนหน้า 3. คนเกิดวันพุธ ดวงชะตาเป็นคนที่ขยันมาแรง ต่างจากคนที่เกิดในวันอื่นเป็นลิบลับ เวลาคิดทำสิ่งใด จะลงมือทำอย่างสุดความสามารถ ไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก คนที่เกิดวันนี้เป็นคนขยันแล้วจะรวยเร็วกว่าเพื่อน มากกว่าคนอื่นๆ แม้ว่าชีวิตจะเจออุปสรรค บางครั้งก็ตาม จากนี้ไปมีจังหวะการเงินที่ดี คนใกล้ชิดจะคอยส่งเสริมกำลังใจ และคอยประทานพรให้กับคุณในเรื่องการทำงานและการเงิน ดูจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในช่วงกลางเดือนนี้ ถึงต้นเดือนหน้า โชคชะตาฟ้าลิขิตให้คุณได้พบเจอกับสิ่งดีๆ โชคลาภครั้งใหญ่ การงานสิ่งใดก็จะมีโอกาสได้พัฒนาต่อยอดไปในหลักแสนหรือหลักล้าน และ 4. คนเกิดวันศุกร์ คุณเป็นคนที่เกิดมากับจินตนาการเพ้อฝัน และความทะเยอทะยานที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค สิ่งเหล่านี้จะคอยผลักดันให้คุณได้ก้าวหน้าไกลกว่าเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกัน แต่ด้วยความสามารถของคุณนั้นดูเหมือนว่าจะขัดกับผู้อื่น แต่เป็นความสามารถที่ตรงไปตรงมา ไม่อ้อมค้อม ดังนั้นอาจจะต้องมีอุปสรรคมาขัดขวางเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานกันอยู่บ้าง แต่คุณก็มีตัวชี้วัดในตัวคุณเอง ที่ควรจะทำหรือไม่ทำ คุณรู้อยู่แก่ใจ จากนี้ไปดวงชะตาของคุณในเรื่องธุรกิจจะออกผลกำไรแบบเป็นกอบเป็นกำ โชคชะตามีเกณฑ์รับทรัพย์ และจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการทำมาหากิน ไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม การค้าขายจะมีกำไรมากมาย มีโอกาสได้เปิดทรัพย์ เปิดบริษัท ทำงานที่ตัวเองหวังไว้เมื่อนานมาแล้ว ด้านโชคลาภกลางเดือนนี้ถึงต้นเดือนหน้า โชคชะตาฟ้าลิขิตให้คุณได้พบเจอกับสิ่งดีๆ โชคลาภครั้งใหญ่จากการเสี่ยงทายนำเงินหลักล้านมาให้กับคุณ ไม่เชื่อ ไม่ลบหลู่ รู้เชื่อ ไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ด้วยนะคะ